ยังกรสวัสดีค่ะเบิ้ชื่อปณนิดามูนานั์ค่ะเป็นประธานชุมชนอุดมสุขหมู่บ้านหนองเขื่อนนะคะหมู่4ตำบ,บลไร่ใม,ม่พานอำเภอชามจังหวัดพิบุรีค่ะจุดกําเนิดของอชุมชนอุดมสุขของเราอะนะคะก็คือชุมชนเราอะค่ะ,ะส่วนใหญ่เ,เกษตรกรเนี่ยจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะทําให้เกิดปัญหาเรื่องรายจ่ายประจําปีนะคะ เราก็เลยคิดในการแก้ปัญหาของชุมชนเราค่ะก็คือจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพนะคะเพื่อสร้างไรายได้ให้กับคนในชุมชนเราในระหว่างปีระหว่างรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรค่ะโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะก็คือกล้วยหอมทองเนี่ยมาทําการแปรรูปนะคะเพื่อสร้างไรายได้ให้กับคนในชุมชนเราแล้วก็ใช้ทุกส่วนของต้นกล้วยเนี่ยค่ะมาเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรในชุมชนเราค่ะ พอเราสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนแล้วอะค่ะก็คือเราส่งเสริมให้คนในชุมชนเราเนี่ยค่ะมีการออมนะคะด้วยการออมเงินเนี่ยผ่านกองทุนหมู่บ้านปีละหนึ่งครั้งนะคะจำนวนสมาชิกครัวเรือนเนะะี่ยค่ะทั้งหมดเนี่ย117ครัวเรือนนะคะจาก240ครัวเรือนก็คือมีการออมกับกองทุนหมู่บ้านแล้วก็มีการออมสําหรับกลุ่มเนะะี่ยค่ะทุกวันที่8ของเดือนนะคะแล้วก็มีการทําบัญชีครัวเรือน,นะคะ่ะเพื่อที่จะได้ ทราบถึงรายรับรายจ่ายแล้วก็กิจกรรมช่วยเหลือของคนในชุมชนก็คือจะมีเงินกู้ยืมผ่านกองทุนหมู่บ้านนะคะค่ะแล้วเราก็มีการรวมกลุ่มอาชีพนะคะเพื่อให้คนในชุมชนเราเนี่ยค่ะมีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนนะคะมีการพึ่งพาตัวเองได้ก็คือเรามีการรวมกลุ่มค่ะมีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไวหวานแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไว้วานค่ะแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้เศษรษฐกิจพอเพียงนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการทําธุรกิจชุมชนสร้างไทยเนี่ยค่ะก็คือทําให้ชาวบ้านเราเนี่ยมีมีงานมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนสามารถพึ่งพานตนเองได้ค่ะวิสาหกิจชุมชนไวหวานเรานะคะเริ่มต้นด้วยการทํากล้วยหอมทองตากแสงอาทิตย์ค่ะแต่ด้วยที่ว่าเราขาดมาตรฐานค่ะทำให้การขยายตลาดเราเนี่ย ไปได้ช้านะคะไม่สามารถขยายตลาดได้กว้างขึ้นจนพอกสเนี่ยค่ะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนนะคะทำให้เราเนี่ยสร้างอาคารแล้วก็ขอมาตรฐานออยได้เราก็สามารถที่จะขยายตลาดได้มากขึ้น ชุมชนเราก็ได้จัดตั้งเป็นวิสากิจชุมชนชื่อวิสาหกิจชุมชนไวหวานค่ะมีการมอบหมายงานนะคะแบ่งหน้าที่ตามโครงสร้างการทำงานตามความถนัดของแต่ละคนนะคะแล้วก็มีการประชุมกันค่ะเพื่อกำหนดกติกาของกลุ่มเรานะคะโดยได้ข้อกำหนดมาก็คือว่าถ้าใครมาทำงานในกลุ่มอะคะ่ะก็จะได้รับค่าแรงนะคะเป็นค่าแรงขั้นต่ำค่ะวันละ320บาทหรือถ้าเป็นชั่วโมงอะคะ่ะก็คือชั่วโมงละ50บาทนะคะ แล้วก็จะมีการปันผลให้กับสมาชิกเนี่ยค่ะ20%ทุกปีแล้วก็เก็บไว้เป็นทุน40%นะคะแล้วก็าสารประโยชน์ให้กับชุมชนเนี่ยค่ะ40%ค่ะจากการที่เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเราจึงช่วยกันคิดแล้วก็นำแนวทางการแปรรูปนะคะแบบ silhouette เข้ามาในกระบวนการและนำโมเดลของ BCG economy นะคะเข้ามาทำในระบบของเราค่ะ เราแปลรูปกลก้วยหอมทองเนี่ยตั้งแต่ล่างสดใบนะคะผลเนี่ยค่ะเราเอามาทําในเรื่องของกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะโดยพอตากเสร็จแล้วอะคะ่ะก็ตัดหัวท้ายนะคะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นใส่กล่องค่ะส่วนหัวท้ายเนี่ยเราก็จะเอามาทําในเรื่องของแยมกล้วยตากแล้วก็ทำวอเลเฟิลกล้วยหอมทองแล้วส่วนเปลือกเนี่ยค่ะเราเอาไปทำครีมทาผิวนะคะทำเซรั่มแล้วก็ทําโลชั่นนะคะ แล้วก็จะในส่วนของลำต้นตอนนี้ค่ะเรามาตีเป็นเส้นใยค่ะเอาไปทำเป็นเ,เส้นใยอาไบทอนะคะเป็นเสื้อผ้าค่ะแล้วก็เป็นกระเป๋าโอวกมัรองเท้าในส่วนงานต่างๆพวกนี้ค่ะเรา,เอ,าอาศัยหน่วยงานจากมหาลัยค่ะเข้ามาช่วยในการทำงานวิจัยนะคะและในส่วนของการแปลรูปเนี่ยค่ะ หลายๆอย่างก็เราก็ใช้ในเรื่องของพลังงานสะอาดเข้ามาค่ะ <B> คือใช้โดมพลังงานแสงอาทิตย์นะคะอย่างในเรื่องของกล้ว <B> ยตากเราก็ตากในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะแล้วก็เส้นใยนะคะเราก็ตากในโดมพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันนะคะจะช่วยในเรื่องของความชื้นได้ดีนะคะ <B> แล้วก็ในการตีเส้นใยอะค่ะเราก็ยังเหลือเศษอีกค่ะจะเหลือเป็นฟองๆอะนะคะเราก็จะทําในเรื่องของการทําเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แล้วน้าในต้นกล้วยอะค่ะเราก็เอาไปทําเป็นเซรั่มบารุงผิวหน้านะคะแล้วกาบกล้วยอะค่ะเราก็เอาขึ้นรูปเป็นภาชนะสําหรับทําเป็นกล่องแล้วก็เป็นถ้วยนะคะสาหรับใส่อาหารการทําในเรื่องของ BCG economy เนี่ยค่ะทาให้ชุมชนเราเนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะคะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเราแล้วก็เกษตรอะคะ่ะ เกษตรกร,เ,ร,กรเองอะคะ่ะก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายตั้งแต่ผลนะคะหัวปีแล้วก็ลำต้นให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไวหวานของเรานะคะอนาคตนะคะฝันอยากเห็นชุมชนเล็กๆของเราเนะะี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านหนองเคินโมเดลที่เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆ สามารถนำไปศึกษาและพัฒนาต่อยอดในด้านของการพัฒนากลุมพัฒนาอาชีพและสร้างไรายได้สร้างการพึ่งพาตนเองให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะก็จะเห็นได้ว่าชุมชนอุดมสุขของหมู่บ้านหนองเขื่อน,นะคะที่มีการพัฒนารวมกลุ่มกันจนถึงทุกวันนี้นะคะก็เกิดจากการที่เขามีปัญหา นะคะในชุมชนเขานำปัญหาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็นำมาสู่การแก้ไขนะคะแล้วก็นำมาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้เขาเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นจะเห็นได้ว่าเริ่มจากจุดจุดเดียวนะคะเริ่มจากปัญหาของการมีผลิตผลที่มันล้นตลาดแล้วไม่สามารถจำหน่ายได้ทันนะคะเขาก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนี่แหละคือกล้วยหอมของเขาเนี่ย นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อีกหลายๆอย่างแล้วยังนำไปสู่การรวมกลุ่มนะคะเพื่อที่จะขยายากิจกรรมของเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะนำไปสู่การาเปิดตลาดนะคะจากตลาดเล็กๆไปสู่ตลาดใหญ่ๆก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ชุมชนอุดมสุขนะคะของหมู่บ้านหนองเคือนเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการที่จะรวมกลุ่มกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชนะุมชนค่ะ